สองสามีภรรยาได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทขนไอซ์พันกรัม เจ้าหน้าที่สนธิกำลังรวบสองสามีภรรยาคาด่านขณะขนไอซ์ หนึ่งพัน กรัมจากชายแดนอำเภอสังขละบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดยาหมวดลาดตระเวนที่สี่หรือจุดตรวจรวมน้ำเกลิกรวมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีได้จับกุมนายถวัลย์สุกกลิ่นอายุห้าสิบห้าปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่สี่สิบเก้าซอยหนึ่งตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการและนางสาวอรุณวรรณธรรมวงศ์อายุห้าสิบหกปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งทับยี่สิบแปดหมู่ห้าตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในความผิดพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังนั่งรถตู้โดยสารสายด่านเจดีย์สามองค์สังขละบุรีไปกาญจนบุรีเพื่อเดินทางเข้าตัวอำเภอสังขละบุรีขณะที่รถมาถึงด่านตรวจร่วมน้ำเกลิก บ้านซองกาเรียหมู่ที่แปดตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนและกระเป๋าเดินทางของทั้งสองคนโดยการใช้สุนัขทหารที่ผ่านการฝึกค้นยาบ้ายาเสพติดจนสามารถตรวจหาพบยาเสพติดไอซ์น้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมที่บรรจุไว้ในกล่องที่ซุกซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้าของนายถวัลย์สุขกลิ่นเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพและให้การเพิ่มเติมว่าตนเองรับยามาจากคิวรถตู้ที่ด่านเจดีย์สามองค์โดยมีชายชาวเมียนมานำมาส่งให้เพื่อนำไปส่งต่อยังสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีโดยค่าได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาท เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะขยายผลสอบสวนหาผู้ร่วมขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติขบวนการนี้เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News24 ปรีชาไหลวาลินภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน